เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำอาชีพตัดไม้ครับขั้นตอนแรกครับ กดมานี่ครับ จุดสามจุดตรงนี้นะครับ งานถูกกฎหมายครับ กดตกลงไป เลื่อนหาครับ อาชีพตัดไม้ นี่ครับ คนตัดไม้ กดตกลงไป นี่นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ของแมปครับ เฮ้ย ผมอัดเปล่าวะ โอเค อัดอยู่ ไปครับ มันก็จะทำการเดินทางไป ผมว่าไปดีกว่า ว่าไปสถานที่ตัดไม้ครับ นี่คือผมเป็นสสนะ โอเค เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ กดนะ กดจุดสามจุดฮะ นี่ แล้วก็พอมันขึ้นสีเขียวว่าสมัครงานไอเนี่ยครับ สมัครงานอาชีพเสริมคนตัดไม้ปุ๊บก็มากดตรงนี้ครับ เปลี่ยนชุด กดจุดสามจุดเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนการทำครับ กดนี่ครับ รูปข้างๆกระเป๋าครับ กดอันสองครับ กดตกลงครับ ก็รอครับ รอครับ นี่ครับ มันก็จะเขียนว่าท่อนไม้สองก็กดนี่ครับ เก็บท่อนไม้หนึ่ง แล้วก็อะไรเงี้ยก็กดไปครับ อย่างนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะครบ เดี๋ยวพอครบปุ๊บ เดี๋ยวผมตัดมาให้ดูอีกทีครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาที่กระเป๋าครับ กดนี่ครับ กระเป๋าเก็บของ กดตกลงฮะ นี่ครับ สี่สิบทับสี่สิบ ก็คือเต็มแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำให้ไม้เนี่ยครับ ต้องเป็นเลขคู่ครับ ส่วนท่อนไม้ให้เป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมมีเก้าสิบเอ็ด ผมก็ทำลายทิ้งไปหนึ่งนะครับ มันก็จะเหลือนี่ครับ สามสิบหก อันนี้ไม้คือเลขคู่นะครับ สามหก ท่อนไม้เป็นห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ก็คือเลขห้านับไม่ห้า โอเค นี่ก็ครบแล้ว เราก็จะไปออกจากงานฮะ เพื่อที่เวลาเราไปทำงานอื่นเราจะได้ไม่ต้องกลับมาออกอีก ก็กดนี่แหละฮะ เดินมานี้ฮะ กดเหมือนเดิมฮะ จุดสามจุดฮะ นี่ก็เรียบร้อย เอ้ย ใครชนวะ โอเคนะ เดี๋ยวรอเพื่อนผมก่อน มัน มันไม่รู้จะเอารถมาให้เปล่า โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนได้รถครับ มาช่างมันเถอะครับ ไปดีกว่า ขั้นแรกกดเข้าที่รูปโทรศัพท์ครับ กดตกลงนี่นะครับ รูปโทรศัพท์นะครับข้างรถครับ กดไป เอ พี พี เอส ครับ กดตกลง จี พี เอส ครับ แล้วก็กดตกลงไป นี่ครับ แปรรูปไอเทม กดเลือก แล้วก็เลือก เราจะแปรรูปท่อนไม้ฮะ กดเลือกครับ โอเคนะ นี่นะ มันก็อยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะทำการวาร์ปไปนะ เพราะว่าเรามีอันนี้เราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากวาร์ปได้ก็ผมแนะนำนะฮะ ยัดสสก็พอแล้ว ไม่ต้องไปยัดสว สสห้าร้อยครับ ห้าร้อย wallet ครับ ส่วนสวจะเป็น หนึ่งพัน wallet นะครับ อันนี้ผมใช้อันใหม่ เช่าจักรยานไปแล้วกัน สามร้อย เห็นนะ มาที่ตรงนี้นะครับ โอเค จอด กดนี่ฮะ กดจุดสามจุดฮะ รอ พอกดเสร็จปุ๊บก็กดอีกครับ อย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ ผมจะรอจนมันเสร็จนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จ เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าให้เอามาห้า แม่ห้าใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันจะลบห้าครับ ตอนหนึ่งไม้แปรรูปครับ ถึงผมไม่บอกเอามาเป็นเลขแบบแม่ห้าครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วมั้ง ดูแป๊บครับ ใกล้ครับ เหลืออีกสามอัน โอเค ไปเรื่อยๆครับ หมดแล้วนะครับ แล้วกดนี่ครับ กดรูปโทรศัพท์ต่อนะฮะ เอ พี พี เอส ตกลง จี พี เอส ตกลง ไม้แปรรูปเลือก ให้แปรรูปไอเทม นี่นะครับ แล้วก็แปรรูปไม้นะฮะ กดเลือกครับ นี่ครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกันเลยครับ ตรงข้ามของอันนี้ครับ เนี่ย มันจะไปอยู่ฝั่งนู้นครับ เห็นไหมครับ จุดสีแดงๆในแมปครับ ก็จะขับไปกันเลย คือผมไม่มี วี พี นะ ช่วงนี้จนนะฮะ อืม เลยไม่ได้เติม วี พี ครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับ ในการล่าช้าไปหน่อย อ่ะ ลงรถครับ ทำเหมือนเดิมฮะ กดจุดสามจุดฮะ ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนมันเสร็จนะฮะ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมบอกให้เอามาเป็นเลขคู่นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะลบสองไม้ จะได้หนึ่งไม้แปรรูปนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ก็กดโทรศัพท์เหมือนเดิมฮะ เอ พี พี เอส นะฮะ จี พี เอส นะฮะ นี่ครับ ขายไอเทมนะฮะ กดเลือก ขายไม้แปรรูปนะฮะ อันบนนะฮะ กดเลือกไปครับ เนี่ยครับ มันก็อยู่ข้างหน้าเลยครับ ขับไปกัน มาแล้ว เออตอนนี้ราคาไม้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ราคาไม้อยู่ที่สองร้อยนะครับ แล้วก็กดรูปกระเป๋าฮะ กระเป๋าเก็บของฮะ กดตกลง แล้วก็วัตถุดิบนะฮะ กดตกลงนี่ครับ เรามีสามสิบหกแล้วฮะ โอเค กดจุดสามจุดนะฮะ แล้วเห็นช่องดำๆตรงกลางไหมเนี่ยครับ นี่นะช่องนี้กดคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่เลขสามหกไปเลยครับ ปุ๊บ นี่ครับ ก็ได้มา เจ็ดพันสองร้อย นะฮะ ถ้าอยากให้แบบได้เยอะๆนะฮะ ผมแนะนำนะให้เติมกระเป๋าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่มันเขียนว่า สามสิบเจ็ดทับไอ้เนี่ย ไอ้สามจุดเจ็ดทับสี่สิบนะฮะ ถ้านี่ฮะ เนี่ยร้านค้าดูรายละเอียดครับ นี่นะฮะ กระเป๋านี่ครับ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ห้าสิบ wallet นะฮะ เอาไปเติมกับ cash มันก็จะได้ ไอ้เติมกับแอด มันก็จะได้ cash มา แล้วก็มาเติมเป็นกระเป๋าครับ เพื่อที่จะได้เก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับ ก็นี่ครับ เห็นด้านล่างขวามือไหมครับ มุมขวาล่างสุดเลยครับ มันจะเขียน เอฟ บี แอท Gta Fivem นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เพจที่ Facebook นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าใครสนใจซื้อเงินในเกม Gta San Serve Fivem นะฮะ สามารถติดต่อได้ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ